ฮัลโหล สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มี Power Amp มือ 2 มา 1 เครื่องนะครับ เป็นยี่ห้อ NPE นะครับ LDM นะครับ 550 นะครับผมนะ ตัวนี้นะครับ สวยๆนะครับตำหนิก็ตรงนี้แหละครับเมจิกเดี๋ยวเอาทินเนอร์ลบออกก็ได้นะครับ หรือเบนซินลบได้นะครับผมนะ สภาพมาแบบยังไม่ได้ปัดฝุ่นครับ สภาพสวยงามมากนะครับ หูจับสวยนะครับนี่นะครับ หูสวยทั้งสองข้างนะครับ นะครับ มือสองสภาพดีตัวนี้นะครับ ข้างในก็แน่นๆครับนี่นะครับ แน่นมากหม้อใหญ่มากหม้อแปลงใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ใช้ทำเสียงตามสายนะครับทำขับ horn ได้นะครับนะใช้ไฟแบตได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้ไฟแบตได้ใช้ไฟฟ้าได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ test กับไฟฟ้านะครับผมนะเสียบปลั๊กไฟไว้อยู่นะครับผมนะใช้ไมค์ได้ 4 ช่องนะครับ สัญญาณเข้าได้ 2 ช่องนะครับผมนะ ปรับนะครับ เบสกลางแหลมได้อิสระนะครับผมแต่ละ channel ก็จะปรับเบสกลางแหลมได้นะครับ ตัว main ก็จะปรับเบสกลางแหลมได้นะครับผมนะมันจะปรับได้ละเอียดกว่าตระกูล LDA นะครับ ถ้าเป็น LDA มันจะปรับ มันจะเร่งขึ้นอย่างเดียวแล้วเบสกลางแหลมเนี่ยนะครับต้องมาปรับที่ main อย่างเดียว แต่ตัวนี้มันจะแยกให้นะครับ มันก็เลยละเอียดกว่านะครับ ตัวนี้ราคามือแรกจะอยู่ที่หมื่นกว่าบาทนะครับ ประมาณหมื่นต้นๆ13,000ประมาณนี้แล้วแต่ร้านนะครับ13,000 14,000แล้วแต่ร้านนะครับ วันนี้ก็สภาพสวยงามนะครับ6,500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับ 6,500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับฤดูกาลนี้หายากมากครับ ช่วงนี้หาเสียงเนาะกำลังจะหาเสียงกันนะครับ สภาพคือสวยงามนะครับ สภาพคือสวยงามมากนะครับนะ เอาไว้ขับ horn นะครับเอาไว้ขับ horn ก็คือตัวนี้มันจะดังไกลดังดีนะครับ ผมนะขับ horn นะครับมาดูข้างในเครื่องครับสวยงามนะครับยังไม่ได้ ปัดฝุ่นนะครับผมนะยังไม่ได้ปัดฝุ่นเลยนะครับผมนะ แต่ก็สวยงามนะครับนี่นะครับแน่นๆ TR แน่นๆทั้งสองฝั่งนะครับหม้อแปลงใหญ่เบิ้มเลยนะครับผมนะข้างในสวยนะครับ ข้างในกล่องก็คือสวยมากนะครับ ด้านหลังเครื่องก็จะเป็นไฟ AC เข้าแล้วก็ใช้ขั้วแบตนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะต่อ ลำโพงนะครับ ส่วน ด้านล่างก็เอาไว้ทำเสียงตามสายนะครับ แถวล่างแถวบนก็ต่อลำโพงปกตินะครับ ผมนะ นะครับ นี่นะครับผมนะ เครื่องใหญ่ครับผมสวยงามนะครับ นะครับ6,500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับ ราคานี้คุ้มนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หายากมากนะครับ ถ้าจะซื้อมือสองแต่ถ้าซื้อมือแรกก็หมื่นกว่าเนาะนะครับ ถ้าเราซื้อมือสองก็ประหยัดกว่าครับผมนะ ประหยัดกว่า volume นะครับเช็คให้ทุกตัวเปลี่ยนให้ทุกตัวแน่นอนสำหรับ power amp หน้าลายนะครับผมนะ เช็คให้ทุกตัวเปลี่ยนให้ทุกตัวนะครับ สนใจโทรเข้ามาได้ที่ 080 นะครับ 009 1699 ได้นะครับ หรือ add ไลน์จากเบอร์โทรหรือ ID ก็ได้นะครับไลน์มี2ไลน์นะครับ add มาแล้วทักมาได้เลยนะครับ add มาแล้วทักมาได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะ test เสียงให้ ฟังเบาๆว่ามันใช้งานได้นะครับ ตู้ลำโพงก็ใช้หนึ่งใบนะครับ มันร้อนมากครับผมอากาศร้อนมากนะช่วงนี้ไม่มีเวลานะครับเคลียร์งานซ่อมให้ลูกค้านะครับทุกท่านที่ส่งของมาซ่อมก็จะได้ก่อนสงกรานต์ทุกคนนะครับผมนะ งานเยอะมากครับช่วงนี้นะครับผมนะคืออากาศก็ร้อนมากนะครับผมนะ นี่นะครับผมนะ 6,500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับ สนใจโทรเข้ามาอย่านะครับอยากอุดหนุนเอาไว้ขับฮอนนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะนะครับผมนะตัวนี้นะครับผมนะฟังเสียงเบาๆกันนะผมนะ ให้รู้ว่าใช้งานได้นะครับ เปิดแรงไม่ได้ครับผมเบาๆเนาะอากาศร้อน โอเคนะครับผมเสียงก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมนะเหมาะใช้งานประชาสัมพันธ์นะครับผมนะเหมาะใช้ขับฮอนนะครับผมนะหรือนะครับในศาลาในอะไรต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้นะครับผมนะตัวนี้นะครับเสียงดีแน่นอนนะครับ เสียงไม่กัดหูแน่นอนตัวนี้เสียงดีนะครับผมนะเสียงดีเสียงเนียนนะครับผมนะไม่กัดหูนะเพราะว่าตัวนี้แล้วก็รายละเอียดก็จะปรับได้เป็นช่องใครช่องมันเลยเบสกลางแหลมนะครับเบสกลางแหลมช่องใครช่องมันเบสกลางแหลมช่องใครช่องมันเลยคือปรับได้ละเอียดนะครับ นะรุ่นนี้ LDM นะครับปรับละเอียดกว่า LDA แน่นอนนะครับตัวนี้นะสนใจโทรเข้ามาได้ครับผมนะครับให้สิทธิ์คนที่โอนก่อนนะครับไม่รับจองถ้าจะจองก็ต้องโอนมัดจำนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ